สวัสดีครับ วันนี้กำนันจะพามาทำ ชำกิ่งฝรั่งฮะจากกิ่งตอนฮะที่ผมตอนมาแล้วประมาณ 45 วันนะฮะรากออกเต็มแล้วนะครับ เราจะมาชำในถุงก่อนนะครับ เพื่อจะให้มันรอด 100% นะครับ ทีละปลูกลงดินแล้วเลยมันอาจจะตายนะครับ มาดูกันนะฮะขั้นตอนนะครับ พอเราตัดมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็เอาลงมาแช่น้ำก่อนนะครับพอตัดมาแล้ว มาแช่น้ำประมาณ2 ชั่วโมงครับประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะให้น้ำมันเข้าไปในเนี่ย ตุ้มตอนเราให้มันฉ่ำเลยนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาแกะไอ้นี่ออกนะครับแกะไอ้ ยางตุ้มตอนออกก่อนนะครับ อันนี้เราตอนแบบยุคใหม่นะครับไม่ต้องใช้พลาสติกรัดนะฮะใช้เคเบิลไทรัด แกะเอาดีพยายามไม่ให้มันโดนรากนะครับ ให้กระทบกระเทือนต่อรากน้อยที่สุด แล้วก็เขียนปลายนี้ออกหน่อยครับเขียนปลายนี้ นี่ฮะแกะออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาเตรียมดินปลูกนะครับดินปลูกนะครับ อันนี้เราใช้ถุงใหญ่ นะเผื่อบางทีเราก็ปลูกในถุงนี้เลยนะครับ สำหรับไอ้ส่วนผสมของดินปลูกนะครับ เนี่ย ส่วนผสมของดินปลูกก็ มีดินนะครับผมจะเอามาจากใต้ต้นไม้นะครับดินปลูกนะครับ แล้วก็มีขี้แกลบ ไอ้ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกเก่านะครับ แล้วก็ผมผสมหินไปด้วยนะครับหินแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะฮะสลายนะฮะสลายแหนแดงเลยครับแต่แหนแดงแหละเนี่ย แหนแดงที่เราเพาะ นี่ครับนี่ แหนแดงที่เราเพาะใส่กระมังไว้นะฮะเนี่ย เรามาผสมไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มธาตุไนโตรเจนนะฮะไนโตรเจนในดินนะครับ แล้วเราก็ เติมปุ๋ยไปนิดหน่อยนะครับเติมปุ๋ยนิดหน่อยเพื่อเพิ่ม แร่ธาตุในดินนะครับ เติมปุ๋ยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวด้วยนะครับเพื่อให้ดินมันร่วนซุยนะครับ เติมแกลบ นี่นะครับ ถ้าเราไม่เติมพวกนี้นะครับเนี่ยดินก็จะแน่นเนี่ยไอถุงเก่าเขานะครับป้อมถุงเก่ามาเนี่ย ดินก็จะแน่นมากนะครับแล้วก็ไอ้รากมันก็แทงลงยากนะครับ ต่อไปเราก็ลง ใส่ถุงนะครับใส่ถุง ดินรองนะครับลองใส่ถุงก่อน ดินที่เราเตรียมไว้นะครับรองก้นหลุม ลองก้นประมาณครึ่งหนึ่งนะครับประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เอากิ่งนี่นะครับ กิ่งตอนนะครับลืมบอกไปนะครับ เราต้อง ลิใบออกสักหน่อยนะครับเพื่อป้องกันการคายน้ำเยอะนะครับ กิ่งนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะมันมีเพี้ยนะครับ แล้วก็เลาะใบออกนิด สัก นะ เราก็จะเลาะใบออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาลงปลูกนะครับ ปลูกนะครับประมาณนี้นะครับใส่ดินประมาณนี้นะครับ ก็จะเอาดินใส่นะครับ แล้วก็จะเอาดินใส่ นี่นะครับ ดินใส่นะครับ ดินใส่ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วก็ทำงานรดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มเลยครับรดน้ำให้ชุ่ม วิธีการไม้ปักยึดกิ่งเท่าไหร่ครับเผื่อให้มันไม่ต้องให้มันคลอนนะครับเนี่ย นี่เลยนะครับเนี่ยยึดกิ่งเล็กน้อย นี่ครับไม้ปักเพื่อให้มันคลอนนะครับ แล้วก็รัดด้วย cable tie เล็กนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับแล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ช่วงนี้ต้องเอาไว้ในร่มก่อนนะครับเอาไว้ในร่มก่อนเลี้ยงเขาติดก่อนนะครับ เรารดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะครับ ถ้านำสูตรนี้ไปใช้นะครับ รอดแน่นอน 100% ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ